กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะ ช่วงนี้อยู่กับนี่ฮะนี่เลยนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะฮะมีเควอซิตินและก็พลูคาวบำรุงสุขภาพของคุณให้แข็งแรงตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ
ครับ
ช่วยทำให้เราสุขภาพแข็งแรงรายละเอียดโทรหาเข้าหา call center เราค่ะ
ดูแลครับระบบภูมิคุ้มกันของเราครับบูร่างกายให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับใครมีปัญหาเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงนี่เปลี่ยนแปลงหน่อยก็ป่วยแล้วแนะนำ NK ครับนะวันนี้1กล่อง NK นะครับมี60 เม็ดด้วยกันนะฮะทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดนะฮะ NK 1กล่องทานได้1เดือนจ้ะก็จัดไปได้เลยโปร1กล่องวันนี้ราคา 2,500 บาทนะครับแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อ2กล่องนะคุณแม่ลดเหลือเพียงแค่
ค่ะ
4,500 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมใครสนใจก็รีบนะฮะโทรได้เลยจับจองกับ
ใช่ค่ะ
NK ได้เลยนะครับ095 718 4624นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะนะคะอ่ะข่าวบันเทิงต่อเลยค่ะ
มาในช่วงนี้ครับไปดูสยบข่าวรักร่มกันหน่อยนะครับสำหรับตงตงครับอวดภาพวาดฝีมือสาวเบสนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคู่ติดกระแสข่าวลือคู่รักเลิกราอันดับต้นๆก็มีมาเรื่อยๆนะครับมีมาตลอดเลยก็ว่าได้สำหรับพระเอกหนุ่มตงตงนะฮะกับหวานใจอย่างเบสเองนะครับเบสคำสิงห์นะฮะเนื่องจากพักหลังทั้งคู่เนี่ยลดดีกรีความหวานลงแถมในโซเชียลก็ยังไร้ภาพคู่มานานแล้วนะครับทำให้กระแสข่าวคู่รักเลิกรามักพุ่งเป้าไปที่เบสและก็ตงตงอยู่ตลอดเวลาอยู่ล่ำไปซึ่งทั้งคู่ครับก็เคยออกมาตอบโต้หลายครั้งแล้วว่า ไม่ได้เลิกกันยังคบกันอยู่นะครับ
ค่ะ
โดยเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาครับ 14 กุมภาพันธ์เนี่ยทั้งคู่ก็ต่างโพสต์รูปตัวเองครับกับดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่ครับและเบสก็ยังได้บันทึกภาพวิดีโอขณะกำลังโชว์ฝีมือนะครับวาดภาพให้กับฝ่ายชายด้วยตัวเองส่วนตงตงครับก็ได้ถ่ายรูปกับภาพวาดของขวัญชิ้นพิเศษที่แฟนสาวเนี่ยตั้งใจวาดให้ด้วยฝีมือเลยงานนี้ต่างคนต่างลงรูปนะฮะก็ทำให้หลายคนอ่ะอ๋อมาแล้วจ้ายังแสดงว่ายังรักกันดีถึงแม้ทั้งคู่จะไม่
ทำไมไม่ถ่ายทำไมไม่ถ่ายน้องไม่ถ่ายคู่กันล่ะ
อาจจะติดงานอาจจะแยกกันอยู่หรือเปล่า
บ้า
ทำไมเสียงสูงถึงแม้ว่า
บ้า ก็ถ่ายคู่กันได้นะ
ทั้งคู่เนี่ยจะไม่มีภาพสวีทคู่กันเหมือนเคยอย่างที่แม่ถามเนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็นการสยบข่าวลือรักร้าวเพราะยังอวบโมเมนต์ความหวานในวาเลนไทน์ความรักหอมกรุ่นกันอยู่เลยจ้า
อืมนะคะ
นะคะ เอาละค่ะแหละนะฮะเขายังรักกันอยู่นะฮะ
ค่ะ อื
เขาอาจจะติดงานไงติดอีเวนต์
ม อื ม
เป็นไร
เป็นตุ๊ด
จะมาอื้อมาอาชอบทำให้หลายคนสงสัยนะฮะ
ค่ะ
ไปดูนี่ดีกว่า
อะไรคะ
แม่นกน้อย
โอ้ยมาตรงๆไปนกน้อยเนาะมึง อืม
ย้อนกลับไปตรงๆมาที่
อืมพักก่อน เดี๋ยวมันแท็กหากูอีก
แม่นกน้อย
แม่นกน้อย
แม่นกน้อยนะครับเผยว่าพ่อหลอดเนี่ยทรุดนะครับติดเชื้อต้องตัดนิ้วนะครับมาอัปเดตอาการกันหน่อยครับล่าสุดแม่นกน้อยให้สัมภาษณ์ถึงอาการป่วยของพ่อหลอดครับหลังทรุดอีกรอบครับมีแผลติดเชื้อถึงขั้นต้องตัดนิ้วนะฮะ ซึ่ง แม่นกเองก็หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วตอนนี้หวังบนไว้ว่าถ้าพ่อหลอดหายป่วยกลับมาแข็งแรงเดินได้อีกครั้งเนี่ยจะขอบวชให้กับสามีนะครับโดยแม่นกน้อยบอกว่าช่วงนี้พ่อหลอดเนี่ยนอนอยู่โรงพยาบาลได้ประมาณ1 เดือนแล้วท่านยังจำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับจำแม่นกน้อยก็ไม่ได้แล้วค่ะณวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องรักษากันต่อไปแต่แม่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะฤทธิ์ยามากกว่าที่จำไม่ได้
ค่ะ
แม่ก็ได้คุยกับพ่อหลอดครับท่านก็บอกว่าไม่ให้หยุดนะทิ้งวงไม่ได้นะ ไม่ต้องมาเฝ้าพ่อต้องไปดูแลวงต่อไปไปคุมวงในทุกๆวันที่มีงานตอนนี้ก็ถามว่าอาการพ่อหลอดเนี่ยทรุดใช่ไหมอาการเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สัมภาษณ์แม่นกเนาะแม่นกก็บอกว่าตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาลสิ่งที่ท่านเป็นเบาหวานความดันมะเร็งก็เป็นแผลกดทับก็มันสะสมมาหมด้เลย
โอ คุณพ่อเป็นเยอะ
ตอนนี้ต้องตัดนิ้วครับเพราะติดเชื้อต้องตัดเท้าตัดขานะฮะ
ไอ้ฮะ
นะครับ
จริงเหรอ
ประมาณนี้นะฮะที่เป็นอาการเพราะมันติดเชื้อไงตอนนี้เริ่มจากการตัดนิ้วแล้วมันลามไงใช่มันลาม
มันไอ เบาหวานไงเบาหวานไงคะ
แผลกินเนื้อเนาะ
เบาหวานแผลเขาจะคัดกินเนื้อแสดงว่าคุณพ่อเนี่ยเขายังทานอาหารปกติ
ใช่ ครับ
ก็คือยังทานสมมุติว่าคุณพ่อยังชอบทานคุณหมอห้ามว่าทานห้ามทานของหวานคุณพ่อก็ยังทานพอทานไปเสร็จปั๊บเบาหวานมันก็ขึ้นทีนี้มันก็จะลาม
ใช่ครับ
นะคะเพราะว่าญาติของพี่เต๋าก็เคยเป็นต้องตัดขาทิ้งนะคะ
ครับ
สุดท้ายต้องตัดขาทิ้งนะคะเพราะว่าเบาหวานเนี่ยกินเร็วมากกินเร็วมากนะคะเบาหวานเนี่ยน่ากลัวมากนะคะ
ครับ ครับคือพ่อหลอดเนี่ยท่านป่วยมานานเนี่ยน่าจะ 5-6 ปีแล้วนะครับก็มีปาฏิหาริย์มาแล้วถึง3 ครั้ง 3 คราด้วยกันก็น่าจะไม่รอดมาแล้วแหละกับครั้งที่ผ่านมาแต่ก็รอดมาครับรอบนี้ถ้าเกิดปาฏิหาริย์อีกเนี่ยก็เราเองและครอบครัวเสียงอีสานก็ยินดีสาธุนะฮะแล้วก็แม่นกน้อยก็บนไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวจะบวชให้สามีถ้ากลับมาดีขึ้นนะครับตอนนี้แม่บนไว้แล้วล่ะนะถ้าเกิดปาฏิหาริย์คุณแม่ก็อยากจะให้มันเกิดจริงๆแล้วก็เห็นใจคุณแม่นะฮะคุณแม่ก็เต็มที่ในการดูแลสามีนะครับ
อืม ค่ะ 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 เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ
ใช่ ให้คุณแม่แล้วก็พ่อหลอดนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
ให้กลับมาอาการดีขึ้นไวๆนะครับ
ค่ะนะคะสุขภาพนะคะมันสำคัญนะคะ
เรื่องสุขภาพมันสำคัญจริงนะ
นะฮะอ่ะนะคะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะทานผลิตภัณฑ์ที่เสริมอาหารบำรุงสุขภาพกันดีกว่านะคะด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะฮะมีเคอร์ซิตินนะคะแล้วก็ภูคาวที่จะบำรุงรักษานะฮะโรคภัยไข้เจ็บตัวนี้ไม่ใช่ยานะฮะแต่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรายละเอียดเดี๋ยวโทรหา call center เราค่ะ
ครับวันนี้ครับใครที่อยากจะดูแลสุขภาพแนะนำเลย NK ตัวนี้นะฮะคนที่เป็นเบาหวานนะครับหรือเป็นโรคปอดลมตอยขอทานแล้วอาการดีขึ้นตามลำดับนะครับวันนี้แนะนำ
ค่ะ
NK ครับ1กล่องมี60เม็ดด้วยกันนะครับทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดนะฮะ1กล่องราคา 2,500 บาทแต่วันนี้ถ้าคุณซื้อ2กล่องราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับ
ค่ะ
0957184624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีจากคุณผู้ชม ก็สแกน QR Code ด้านล่างได้เลยนะครับขึ้นหน้าจอแล้วจ้า
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ